แม้แต่ผู้เจ้าหอไปได้ในากาศผู้เจ้ายัางอธิบายไว้เลยว่าพระองค์ทําอย่างไรพระองค์ทําสมาธิตั้งกายไว้ในจิตตั้งจิตไว้ในกายทําให้กายเนี่ยเบาดุดปุยนุ่นลอยไปในอากาศนะนั้นสามารถทําได้อิทธิปาฏิหารมีนะอาเทศนาปฏิหารการกําหนดรู้จิตมีนะแต่ผู้เจ้าสัเนเสริญไหมไม่ได้สัเนเสริญเพราะอะไรเพราะว่า คนทาอิทธิปาฏิหาริย์ได้หรือกําหนดรู้จิตได้มีอาเทศนาปฏิหาริย์ก็ตายเรียบหมดไม่มีใครเข้าถึงความไม่ตายได้แต่ผู้เจ้าบอกว่าอนุสาสนีปฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคําเทศสอนว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้จงทําไว้ในใจอย่างนี้อย่าทําไว้ในใจอย่างนี้จงคิดอย่างนี้จงละสิ่งเหล่านี้เสียทําจิตอย่างนี้อันเนี้ยพ้นจากแก่เจ็บตายได้ เป็นปาฏิหาริย์ที่น้อยคนนักจะรู้ว่าสิ่งนี้คือปาฏิหาริย์มองไม่ออกไงยังคิดดูว่าพรมก็มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์เทวดาก็มีฤทธิ์เหาะเอ,อิญเดินอากาศได้หายตัวได้แปลงกายได้ตายไหมตายปาฏิหาริย์ช่วยเขารอดตายได้ไหมไม่ได้มีปาฏิหาริย์แป๊บเดียวต้องไปเกิดในเดรฉา,านนรกกำเนิดเดราชานเปลิวิสัยไม่คุ้มไม่คุ้มผู้เจ้ามองแล้วไม่คุ้ม มีปฏิหารแป๊บเดียวชาติสองชาติแล้วเดี่ยงต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้เจ้าบอกไม่เอาไม่ใช่พระองค์จึงบอกพระองค์อึดอัดขยักขยแงเกลียดชังต่ออิทธิปฏิหารและอาเทศนาปฏิหารเป็นอย่างยิ่งกล่าวกับเกวตตะเราลองดูตรงนี้เกวตตะเราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปฏิหารดังนี้แหลจึงอึดอัดขยักขยแงเกลียดชังต่ออิทธิปฏิหารนี่ศาสดาของเราตรัสนะ,ะเพราะฉะนั้น คนจะมาตำเหนิอาตมาไม่ได้เลยเพราะอาตมาจะไม่พูดเองอาตมาจะยกคำพูดพระศาสดาขึ้นพูดแล้วก็ขึ้นให้โยมดูว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้จริงๆเราจะได้ทราบว่าความเห็นพระองค์ต่อสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไรอย่างไรบ้างนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีมีนะแต่มันไม่ใช่ของเลศิศไม่ใช่ของเที่ยงไม่ใช่ของจีหลังผู้เจ้าต้องคันการของจีหลังของเที่ยงแท้แน่นอนของถาวรสุขถาวรมีไหมสุขถาวรแต่หาสุขถาวรในโลกไม่ได้นะ